รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ของนางมณีลักษณ์ เทพอินทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 โรงเรียนบ้านปอนตั้งอยู่ที่บ้านป่าเป๋ย หมู่ที่ 7 ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน มีเนื้อที่รวมทั้งหมด 29 ไร่ 2 งาน 17 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการการศึกษาประกอบด้วย 5 หมู่บ้าน 1. บ้านหลายทุ่ง หมู่ที่ 3 ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน 2. บ้านหนองคำ หมู่ที่ 4 ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน 3. บ้านใหม่ หมู่ที่ 5 ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน 4. บ้านปอน หมู่ที่ 6 ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน 5. บ้านป่าเป๋ย หมู่ที่ 7 ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน โรงเรียนบ้านปอนมุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาวิชาชีพครู รักษาแหล่งเรียนรู้คู่วิถีชุมชน สร้างให้คนมีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันโรงเรียนจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 54 คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 10 คน 1. นางมณีลักษณ์ เทพอินทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ 2. นางจินตนา สิงคปะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ 3. นางสาวศิริลักษณ์ ธนกุล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ 4. นายสนั่น เทมใหม่ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ 5. นางสาวณัฐพร ชัยโย ตำแหน่งครู 6. นางสาววราภรณ์ ทิติมูล ตำแหน่งพนักงานราชการ 7. นางสาวจุฬารัตน์ ยะแสง ตำแหน่งพนักงานราชการ 8. นางกชมน เพ็งจิต ตำแหน่งครูอัตราจ้าง 9. นางสาวอรวรรณ พิวงศ์ ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็ก 10. นายชยพล สะสม ตำแหน่งช่างไม้ชั้น 4 รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบที่แล้วมาดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารการจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ปรับปรุง ซ่อมแซมอาคารเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก่อสร้างรั้วประตูทางเข้าออกของโรงเรียน บริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มอบทุน กสศ เยี่ยมบ้านนักเรียน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียน จัดระบบในการให้บริการในสถานศึกษา ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อปรึกษาหารือ ระดมทุนมาช่วยในการพัฒนาโรงเรียนต่อไป ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา การทำ PA ข้อตกลงในการพัฒนางาน สายผู้บริหารสถานศึกษาและข้าราชการครู เกียรติบัตรห้องเรียนคุณภาพ ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กล้าคิด กล้าทำ กล้านำไปใช้ มีจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน มุ่งผลสำเร็จของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีวินัยและรักษาวินัย ผลงานที่ภาคภูมิใจ ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การคัดเลือกสถานศึกษาที่มีการนำผลการประเมินโอเน็ตไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ขอขอบพระคุณค่ะ